แฟนไม่รักก็ช่างมัน ขอแค่ที่ดินรักเรา เพิ่มมูลค่าให้เราทุกวันก็พอ แปลงนี้เลยค่ะ ตอบโจทย์ให้กับทุกคนนะคะ ราคาวันนี้ขายแบบร้อนแรงยิ่งกว่าอากาศเลย เจ้าของต้องการใช้เงินด่วนจีไปรษณีย์จ๋าที่นี่คือตำบลคำพรานอำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี ที่ดินแปลงที่โอจะพาทุกคนชมนะคะ ทุกคนต้องการขายแบบเร่งด่วนจีไปรษณีย์จ๋าราคาถูกเวอร์วิวเขาล้อม สามร้อยหกสิบ องศาเลย ห่างจากอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กเพียงแค่ สอง กิโลเมตร เดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลย ใกล้ตลาดใกล้โรงเรียนระยะทาง สี่ถึงห้า กิโลเมตร มีทุกอย่าง ที่นี่คือโครงการปาล์มวัลเล่นะคะ ทุกคน บรรยากาศดีดีวิวสวยมากๆเลย เนื้อที่ทั้งหมดตรงนี้เป็น สองโฉนดรวมกันเลยนะ สองไร่กับ แปด ตารางวา เจ้าของต้องการขายแบบด่วนจีไปรษณีย์จ๋ารีบมาจองเลยค่ะ ซื้อไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนในราคาเพียงค่ะ ในราคาตารางวาละ สี่พันห้าร้อย บาท เท่านั้นเอง ต่ำจากราคาที่เขาขายกันภายในโครงการตารางวาละเป็นหมื่นเลยนะ ของเราขายแค่ สี่พันห้าร้อย บาท หรือว่าไร่ละหนึ่งล้านแปดแสนบาทเท่านั้นเองนะคะ สองไร่กับ แปด ตารางวาก็จะเป็นเงินรวมนะ สามล้านหกแสนสามหมื่นหกพัน บาท เหมายกแปลงแบบจบๆเลย สามล้านหกแสน บาท รวมค่าโอน รวมภาษี เรารวมให้ทุกอย่างเลย ทุกคนสนใจรีบมาจับมาจองเลยนะโฉนดคุดแดงเข้าออกภายในโครงการสะดวกสบายมากๆ ด้านหน้านะคะ ติดถนนสาธารณะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เมตร จากด้านหน้าไปถึงท้ายแปลงนะคะ ประมาณลึก สี่สิบ เมตรนะคะ รวมแล้วจะได้เนื้อที่สองไร่กับแปดตารางวา ที่ดินรูปแปลงสวยมากๆเลยมองเห็นนู่นนะอ่างเก็บน้ำเห็นไหมอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กอยู่ใกล้ๆ เป็นเขตติดต่อระหว่างมวกเหล็กนะคะ ปากช่องกับเขตสระบุรีวังม่วงนะคะ ลองมาดูกันที่ดินแปลงนี้เจ้าของต้องการขายราคาถูกที่สุดในโครงการ ที่ดินลักษณะคืออยู่เชิงเขา เนินเขาไม่ต้องถมไม่ต้องทำอะไรแล้วอยู่ที่สูงพอดีเลยนะคะ เป็นสองโฉนดติดกันนะคะ ตรงนี้วิวสวยมากๆนะคะ สนใจต้องรีบนะ ถ้าเราไม่รีบเนี่ยคงจะไม่มีโอกาสได้มาเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้อย่างแน่นอนนะคะ ที่ดินแปลงนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ทุกคนสนใจไหมคะ ถ้าสนใจรีบตามมาดูเลยค่ะ มาเลย และเรื่องของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่ผมพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจและอยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ